เมื่อพูดถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้ว สิ่งแรกที่ทุกคนต้องนึกถึงคือทางโค้งนับร้อย ภูเขาสลับซับซ้อน แต่ใครจะนึกว่าจะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่สวยงามแทรกตัวอยู่ วิทยาศาสตร์รอบตัววันนี้ เราจะมาพูดถึงความสวยงามที่ซ่อนเรื่องราวเชิงวิทยาศาสตร์ของถ้ำแก้วโกมล ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับถ้ำแก้วโกมลกันก่อนค่ะ
ถ้ำแก้วโกมลแห่งนี้นะครับ เดิมชื่อถ้ำผึกแคลไซต์แม่ละน้อยนะครับ ก็ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ พระองค์ได้เสด็จนะครับ แล้วก็ได้ทอดพระเนตรนะฮะ ได้พระราชทานนามนะฮะใหม่ชื่อว่าถ้ำแก้วโกมลนะครับ คำว่าแก้วโกมลนี้ความหมายว่าแก้ว ที่มีความงามที่สุด พระองค์ได้พระราชทานนามนะครับ ในห้องแต่ละห้องแต่ละชั้นทั้งหมดมีห้าห้อง ห้าชั้นนะครับ หทัยทานวิมานเมฆเฉกหิมพานต์ม่านผาแก้วเพลิดแพร้วมณีบุพผา ซึ่งห้องที่ห้านี้นะครับ ถือว่าเป็นถ้ำน้ำแข็งนะครับ ที่มีความสวยงามมากนะครับ ลักษณะห้องพระราชทานนามแต่ละห้องแต่ละชั้นนี้จะคล้องจองกับสภาพภายในห้องใน ในถ้ำนะครับ มีความสวยงามแตกต่างกันไป
เราก็ได้รู้จักประวัติของถ้ำแก้วโกมลแล้ว ทีนี้อยากจะถามหัวหน้าอุทยานถึงความพิเศษของถ้ำแก้วโกมลว่ามีความพิเศษต่างจากถ้ำอื่นอย่างไรบ้างคะ
ลักษณะเด่นของถ้ำนี้นะครับ ก็โดยเฉพาะแร่แคลไซต์นะฮะที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ของโลกก็ว่าได้นะครับ เมื่อ หินปูนหลอมละลายกับน้ำร้อนใต้ดินตกผลึกเป็นแร่แคลไซต์แล้วนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มก้อนของแร่แคลไซต์ที่บริสุทธิ์นะครับ ก็จะหลอมละลาย หลอมละลายมากับน้ำฝนโดยน้ำฝนเป็นตัวตัวปัจจัยที่สำคัญ นะครับ ก็จะมาเกาะตามผนังถ้ำต่างๆ เป็นรูปร่างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะปะการัง ดอกกระหล่ำหรือหินปูนนะ รูปเข็มรูปลิ่มนะฮะ แล้วก็โคมไฟ หลายหลากสีนะ สวยงามตามธรรมชาติ
ช่วงคำถามหน้าตอบ
แร่ธาตุที่พบมากในถ้ำแก้วโกมลคือแร่ธาตุชนิดใด กอไก่ แคลไซต์ ขอไข่ คาร์บอน
เขียนคำตอบส่งมาตามที่อยู่นี้ ผู้ที่ตอบถูก ห้า คน จะได้รับหนังสือพิมพ์ Giant Kids สอง ฉบับ และผู้โชคดีประจำสัปดาห์ หนึ่ง คน จะได้รับสิทธิพิเศษเป็นสมาชิก Giant Kids ฟรี หนึ่ง ปี Giant Kids หนังสือพิมพ์สำหรับเด็กอัดแน่นด้วยสาระความรู้ที่เปิดโลกการเรียนรู้ของน้องๆ
ในตอนหน้านะคะ วิทยาศาสตร์รอบตัวยังมีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับกระบวนการการตกผลึกของแร่แคลไซต์ในถ้ำแก้วโกมลมาฝากอีกค่ะ ติดตามวิทยาศาสตร์รอบตัวได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้นะคะ